ครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาอัปเดตสถานการณ์น้ำนิดหน่อยนะครับผม ตอนนี้ผมเข้ามาทางเส้น วัดบางปะหมอนะครับก็ดูน้ำดูท่า ที่เป็นแม่น้ำน้อยนะครับผมที่ไหลผ่านข้างหลัง ไปสู่อำเภอเสนานะครับผมตอนนี้น้ำก็ไหลอยู่ค่อนข้างเชี่ยวอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ผู้คนที่อยู่ริมแม่น้ำ ก็ได้ขึ้นมาตั้งเต็นท์นะครับผมสำหรับผู้ประสบภัยนะครับผมอยู่ที่ ริมถนนเส้นนี้เป็นถนนเส้นที่กั้นนะครับกั้น แม่น้ำน้อยกับโซนที่จะเข้าไปทางอำเภอเสนา นะครับก็ถือว่าเป็นถนนเส้นที่สูงนะครับ นี่ก็ขนาดว่าสูงนะครับผมตอนนี้ ระดับน้ำห่างอยู่กับถนนอีกประมาณสักแค่เมตรครึ่งเองนะครับผม สองฝากฝั่งตรงนี้ก็จะเต็มไปด้วยน้ำนะครับผมเนาะน้ำเต็มเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะลองขับไปดูข้างหลังนะครับผมว่าตอนนี้ หนักแค่ไหนนะครับผม ซึ่งก็อย่างที่เห็นนะฮะน้ำเต็มทุ่งนะครับน้ำเต็มทุ่งไปเลยนะครับผมตอนนี้ ก็ คนที่ได้รับผลกระทบก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่อยู่ริมแม่น้ำทั้งหมดนะครับผมเนาะตอนนี้ เดี๋ยวจะลองขับไปเรื่อยๆนะครับผมเนาะไปจนถึง จริงๆคลองเส้นนี้นะครับผมมันก็จะไปผ่านแถวๆหน้าวัดโบสถ์นะครับผมหน้าวัดโบสถ์ล่าง เราค่อยเชื่อมไปออกยังบางบานนะครับผม ซึ่งก็แน่นอนครับคลองเส้นนี้เป็น เส้นที่น้ำไหลมาจากอำเภอบางบานนะครับผมเนาะไหลมาจากอำเภอบางบานแล้วก็เป็นแม่น้ำที่แยกออกมาจากแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผมเนาะซึ่งแม่น้ำเจ้าพระยาเองก็มาจากอ่างทองนะครับผมก็จะได้ น้ำค่อนข้างเยอะนะครับผมที่จะไหลมาตรงนี้ก็จะไหลตกทอดกันมาเรื่อยเนี่ยนะครับผมสังเกตว่าจะมีเต็นท์ผู้ประสบภัยนะครับผมก็จะขึ้นมา อพยพชั่วคราวนะครับผมมาอยู่ตามเต็นท์นะครับผมแบบนี้นะครับผมตามริมชายถนน ซึ่งก็ในบ้านก็จะเข้าไป ได้แค่ไปดูนะครับผมเพื่อที่จะดูข้าวของนะครับผมก็จะใช้เรือขนาดเล็กเข้าไปนะครับผมซึ่งตอนนี้ถ้าจากที่มองนะครับผมก็น้ำค่อนข้างเยอะนะครับผมน้ำค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมก็อย่างที่เห็นเลยนะครับผมซ้ายขวานะครับผมเดี๋ยวถ่ายรูปตรงนี้นิดนึงนะฮะ โอเคครับ ก็ มิดหลังคาไปนะฮะ ฝั่งซ้ายตรงนี้มิดหลังคาไปเลยนะครับ นะฮะเดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ครับ มันก็ ตรงนี้อยู่ติดแม่น้ำนะครับผมตรงวัดลงนาเนี่ยนะครับผมวัดลงนานี่จะอยู่ติดแม่น้ำหน่อยนะครับก็เลย น้ำขึ้นมา คนที่อยู่ข้างๆริมตลิ่งเลยก็จะท่วมนะครับผมน้ำก็จะท่วมบ้านไปนะครับผมซึ่งน้ำจะมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมเนาะ มีวัดลงนาอยู่ซ้ายมือนะครับ สังเกตว่าทั้งสถานีอนามัยเอ่ยทั้ง วัดเอ่ยจริงๆ มันก็ยังไม่ได้ถึงกับสูงมากนะครับแต่ว่า มันก็ยังได้รับผลกระทบนะครับผมได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะนะครับ นี่นะครับผมดูครับสองฝากฝั่งริมทางริมแม่น้ำ ก็ถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกซ้ำเข้ามาอีกนะครับผมก็ คงจะใช้เวลาไม่นานนะครับผมน้ำก็จะ คงจะ ลดระดับลงไปนะครับผมเพราะว่า ตอนนี้น้ำไหลอยู่ตลอดเวลานะครับผมแต่สิ่งที่น่ากลัวก็คือดูว่าวันสองวันนี้นะครับผมพายุเข้านะครับ โอ้โหนี่ฝั่งซ้ายนี่กล้วย ที่ชาวบ้านปลูกไว้ตายหมดเลยนะฮะ ได้รับน้ำมาเป็นประมาณอาทิตย์ สองสัปดาห์แล้วนะครับผม นะครับ ก็ตายไปนะครับ นี่ก็ชาวบ้านชาวช่องเอา สัตว์เลี้ยงนะครับผมเอาสัตว์เลี้ยงขึ้นมาไว้ตรงริมข้างทางนะครับผม นี่เลยนะฮะบางคนก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับผม ตามวิธีการเกษตรแบบชาวบ้านเนาะนะครับผมก็ต้องเอาขึ้นมาไว้ข้างบน นะฮะแบบชั่วคราวก่อนนะครับผมก็คงเป็นที่ที่ เอาไว้แล้วก็อยู่ได้เห็นมองเห็นบ้านด้วยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมองเห็นบ้านนะครับผมคนที่ได้รับผลกระทบก็ส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ที่ ริมฝั่งแม่น้ำทั้งหมดนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับผมถ้าตอนนี้ ถ้าไม่โดนฝนตกซ้ำเข้ามาอีกนะครับ ก็จะ ไม่นานก็จะลดระดับแล้วก็เข้าสู่ภาวะปกติเข้าบ้านเข้าช่องได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าวันสองวันนี้นะครับผมมีพายุเข้ามาซ้ำนะครับ ระดับน้ำนี่ก็คงจะอยู่ยาวอีกต่อไปนะครับผมก็คนที่ได้รับผลกระทบก็ คงเป็นคนที่อยู่ในเขต ตรง ริมแม่น้ำนี้เช่นเคยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้แม่น้ำเริ่มไหลลงไปทางเขตอำเภอบางซ้ายนะครับผมเอาไปลงไปทางเขต อำเภอบางซ้ายแถวเทพมงคลแถว เจ้าเข้ไร่นั่นก็เข้านะครับผมแล้วก็ บางบานนี่ ตอนนี้บางที่นี่บางบานนี่ เข้าออกไม่ได้ครับสัญจรไม่ได้เลยนะครับผมแม้แต่เรือเล็กนะฮะเรือที่เป็นลำเล็กๆอ่ะก็ยังไปลำบากนะครับเพราะว่ามันมองไม่เห็นอะไรเนาะน้ำมันลึกมากครับ แล้วบางคนนะครับผมมีบ้าน ก็เต็มไปหมดนะครับ เข้าบ้านไม่ได้ด้วยนะครับผมใครที่มีบ้านชั้นเดียวก็ บางหลังก็จมไปแล้วนะครับตอนนี้นะฮะแต่ตอนนี้คนที่บ้าน2ชั้นก็ ชั้น2ก็ยังปลอดภัยดีอยู่นะครับชั้น2ก็ปลอดภัยดีซึ่ง มันก็ คนที่อยู่ ชาวบ้านจริงๆก็เขาก็เคยชินเนาะ เคยชินแล้วเคยเจอภาวะอย่างนี้มาแล้วนะครับผมแต่ถ้า ในอนาคตถ้ามันเป็นไปได้เนาะก็ไม่อยากให้เกิดสถานการณ์แบบนี้นะครับผมว่าก็มีการ ระบายน้ำดีๆหรือวางแผนการใช้น้ำดีๆนะครับผมก็บางคนนี่โอ้ยถือว่าหนักเลยนะครับผมมิดหลังคาไปเลยเนาะก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับผมข้าวของที่อยู่ข้างในก็เสียหายแน่นอนนะฮะ เราก็เหลือแต่ที่เป็นตัวบ้านนะครับผมซึ่งพื้นดินข้างล่างเองก็มีสภาพทรุดด้วยนะครับผมบางคนนะครับผมก่อนเวลาหลังน้ำท่วมเสร็จนะครับผมเนาะเอาก็วันนี้ผมมาอัปเดตให้ดูแล้วกันนะครับผมก็ระดับน้ำโดยทั่วไปที่เห็นก็คือลดลงอยู่ นิดหน่อยนะครับ ลดลงจากเดิมอยู่นิดหน่อยจาก 3-4 วันที่ผ่านมานะครับ ก็ มันเริ่มระบายเข้าทุ่งบ้างนะครับเนาะมันก็เลยระดับน้ำก็เลยลดลง นะครับผมแต่ว่าก็ยังไม่น่าไว้วางใจเนาะเผื่อ มีฟ้าฝนตกลงมาอีกนะครับผมก็ต้องเตือนชาวบ้านนะครับผมที่อยู่ละแวกใกล้เคียงนะครับผมก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมมหาแหม่งนะครับผมมาอัปเดตให้ฟังในเรื่องของสถานการณ์น้ำนะครับผมที่ไหลลงมาจากบางบานเนาะนะครับผมให้ได้รับชมรับฟังกันก่อนแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมเนาะเดี๋ยววันหน้าผมไปที่ตรงไหนที่เห็น เรื่องราวดีๆนะฮะเดี๋ยวจะเอานำมาอัปเดตให้ดูให้ฟังกันอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ